และอีกหนึ่งเรื่องที่เราคงต้องติดตามกันต่อเนื่องว่าช่วงปลายปีนี้ครับคุณสิริมาครับว่าจะมีการจัดเคาท์ดาวน์จัดงานปีใหม่กันหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางทททก็เตรียมหารือกับศบค
ค่ะ
ว่าจะมีการจัดไหมอย่างห้าจังหวัดที่เขามีการวางไว้นะครับ
ค่ะ ก็เดินหน้าจัดนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือกับทางศบค แต่ว่าระหว่างที่เตรียมเดินหน้าจัดงานนี่แหละค่ะ หลายคนตั้งคำถามว่าโอมิครอนสายพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ จะส่งผลกระทบหรือไม่อย่างไรหรือไม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่า ททท.เองค่ะ เขาก็เดินหน้ารับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยต่อเนื่องนะคะ หนึ่งในนั้นคือนักท่องเที่ยวที่มาจากออสเตรเลียค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานการบินไทยเขาเปิดเที่ยวบินเป็นปฐมฤกษ์นะคะ บินตรงจากซิดนีย์ไปที่ภูเก็ตเป็นครั้งแรก เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากออสเตรเลียค่ะ แล้วก็รองรับการเดินทางในช่วงวันหยุดเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็ช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมค่ะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์ ที จี สี่เจ็ดแปด ค่ะ เส้นทางซิดนีย์ภูเก็ต เดินทางถึงสนามบินภูเก็ตเมื่อวานนะคะ เวลาประมาณบ่ายสองครึ่ง หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ได้มีอุโมงค์น้ำ
ครับ
เพราะว่ารถอุโมงค์น้ำเสียไปคันหนึ่ง
อ๋อรถอุโมงค์น้ำนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยไม่มีรถอุโมงค์น้ำนะคะคุณผู้ชม
ทาง
ทางททท.บอกแบบนี้นะคะว่าเที่ยวบิน ที จี สี่เจ็ดแปด เป็นการเปิดเส้นทางบินซิดนีย์ภูเก็ตเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ผ่านมามีเพียงเส้นทางซิดนีย์กรุงเทพ เท่านั้นค่ะ นักท่องเที่ยวที่มากับเที่ยวบินนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ส่วนการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนค่ะ ลามไปหลายประเทศนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วย ททท.ก็ยอมรับนะคะว่าสร้างความกังวลให้กับนักท่องเที่ยว แต่ไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้เกิดการหยุดเดินทางหรือว่ายกเลิกเที่ยวบินค่ะ
ประเมินเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ตั้งแต่เราได้รับรายงานเรื่องโอไมครอน แล้วก็สำนักงานททททั่วโลกของเรา ยี่สิบเก้า แห่งก็มอนิเตอร์เรื่องนี้โดยตลอด เบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าประเทศทุกประเทศทั่วโลกให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ แต่ครั้งนี้เนื่องจากทุกประเทศมีประสบการณ์จากการรับมือกับโควิดสายพันธุ์ต่างๆมา สอง ปีเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นโอไมครอนอาจจะสร้างความกังวลใจ แต่ทททไม่คิดว่าจะถึงขนาด จะทำให้เกิดเป็นแพนิคแล้วก็หยุดการเดินทางโดยสิ้นเชิง เพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มี cancellation ขนาดใหญ่เกิดขึ้นเลยจากทุกสายการบิน
ตอนนี้สำนักงานททท ยี่สิบเก้า แห่งทั่วโลกจับตาสถานการณ์ใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชม เบื้องต้นพบว่าทุกประเทศทั่วโลกให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ แต่ว่าเนื่องจากทุกประเทศค่ะ มีประสบการณ์จากการรับมือโควิดสายพันธุ์ต่างๆมาแล้ว จึงเห็นว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยสร้างความกังวลใจบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางเนี่ยมันหยุดชะงักลงนะคะ รวมไปถึงบางประเทศมีการยกระดับควบคุมโรคค่ะ เมื่อกลับจากประเทศต่างๆแล้วเนี่ยค่ะ บางประเทศบอกว่าต้องไปกักตัว แต่ว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางไปเที่ยวไทย คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเที่ยวไทยเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายค่ะ คุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ หกแสน คน ในจำนวนนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่ไปภูเก็ต หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะโครงการ Test and Go เขาบอกว่าสะดวก รับวัคซีนตามกำหนดไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน พักในโรงแรมที่พักมาตรฐานชาพลัส แล้วก็ เอ คิว จำนวน หนึ่ง คืนนะคะ รอผลการตรวจ ถ้ามีผลออกมาแล้วเป็นลบสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไม่จำกัดพื้นที่นะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวไทยต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการยกเลิกนะ
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นเครื่องบินของการบินไทยที่เขาเลือกใช้คือ
ค่ะ
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อยอี
อืม
อาร์ ซึ่งถ้าไปดูในตอนนี้ที่การบินไทยมีการปรับเรื่องของฝูงบินใหม่เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องบินที่จุผู้โดยสารได้มากที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่นับรวม เอ สามแปดศูนย์ ซึ่งน่าจะไม่ได้กลับมาใช้งานแล้ว ก็น่าจะเห็นความหวังเหมือนกันว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเลือกใช้เครื่องบินลำใหญ่ที่สุดเลย
ค่ะ
แต่ในขณะ
อืม
อืม
เดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนน่าจะเป็นจุดหมายที่แบบเริ่มต้นเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้น่าจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นได้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ อย่างโอมิครอนที่ออสเตรเลียก็มีเนาะบางคนก็
ครับ
ครับใช่
ค่ะ
กังวลว่าอะถ้าขึ้นเครื่องมาเนี่ยจะพาโอมิครอนมาด้วยหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าต้องรอดูผลการตรวจ
อืม
พี ซี อาร์ ของนักท่องเที่ยวที่มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
ครับ
ว่าออกมาเนี่ยจะมีสักคนไหมที่ติดโควิดนะคะ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้
ครับ
ก็ถ้าเกิดสมมุติผลออกมาก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ แต่ต้องถามคุณเชอสารเนาะ
ครับ
ในฐานะที่มีความเชี่ยวชาญด้านเครื่องบิน เวลาเขานั่งบนเครื่องเนี่ยอะดิฉันยกให้เลย
ครับ
บนเครื่องเนี่ยมันมีความเสี่ยงขนาดไหน
ค่ะ
สำหรับบนเครื่องบินเนี่ยความเสี่ยงในการที่จะแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือว่ามีต่ำมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าระบบในการกรองอากาศบนเครื่องบิน
อืม
คือเป็นการใช้ฟิลเตอร์ระบบ เฮปา
ครับ
ซึ่งระบบเฮปา
อืม
เนี่ยมีลักษณะของการกรอง อ่า ฝุ่นหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
รวมไปถึงเชื้อไวรัสได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถือว่า
อืม
อืม
กรองได้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ระบบเรื่องของการถ่ายเทอากาศบนเครื่องบินจะมีการหมุนเวียนอากาศอยู่สม่ำเสมอนะครับ
โอ
ค่ะ
และระบบเรื่องของการเครื่องปรับอากาศบนเครื่องบินเองเนี่ยจะเป็นลักษณะจากบนลงล่าง
้
อืม
คือแอร์หรือว่าปรับอากาศเนี่ยจะลงมาจากด้านบน
ครับ
แล้วจะเป็นไปในทิศทางเดียวก็คือลงด้านล่าง แล้วจะมีการดูดอากาศเพื่อที่จะเอาไปกรอง
อืม
ดังนั้นอากาศมันจะไม่เกิดการฟุ้ง
อืม
โอ
กระจายในเครื่องครับ
ก็ค้ลายกังวลใจไปได้
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นเหตุผลที่เที่ยวบินแต่ละเที่ยวเขาให้จองที่นั่งได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
เมื่อ
อา
เออ
ก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่
ครับแต่ทีนี้พอพูดถึงเดินทางมาถึงภูเก็ตแล้วก่อนหน้านี้เท่าที่ผมจำได้เนี่ยภูเก็ตมีการปรับมาตรการเรื่องของการตรวจ
อ่า ค่ะ
คือเป็นการตรวจแบบ
ค่ะ
เอ ที เค
อืม
ก็จะใช้เวลาน้อยหน่อย แต่ตอนนี้พอมีโอมิครอนเข้ามาปุ๊บ แน่นอนว่าก็ต้องใช้ อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมือนเดิม และอาจจะต้องใช้เวลาในการกักตัวรอผลนานมากขึ้น มันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นในนักท่องเที่ยวไหมฮะ
จริงๆดูเหมือนว่ามันจะยุ่งยากไอ้ตอนแยงมันเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
มันเจ็บเหมือนกันเจ็บเท่ากันเลย เอ ทีเค
อืม
กับ พี ซี อาร์เนี่ยค่ะ
แต่ตอนรอนี่แหละฮะ
แต่ตอนรอเนี่ยมันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางผู้ว่าการททท.ค่ะ ยุนคุณยุทธศักดิ์สุภสรเนี่ยก็ออกมาบอกนะคะว่าตั้งแต่เริ่มโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจนถึงการเปิดประเทศแบบไม่กักตัวนี่นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวที่ภูเก็ตกว่า หนึ่งแสน คนนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ติดเชื้อเพียงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้สะท้อนได้ดีนะคะว่าไทยมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวด แม้ว่าจะมีการพบการระบาดของโควิดโอมิครอน ก็เชื่อว่าป้องกันได้ ยืนยันนะคะว่าไม่น่าจะกระทบกับภาคการท่องเที่ยว ส่วนการจัดงานเขาดาวค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ ห้า ภาค ห้า จังหวัดก็คือที่ภูเก็ตก็จะจัดที่เชียงใหม่ที่นครราชสีมาพัทยาชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา ททท.ยืนยันนะคะว่ายังคงจัดตามเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยในการประชุมศบควันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้จะมีการคุยกันนะคะว่าจะประชุมรูปแบบใด ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ
อ่าหลายคนก็บอกว่าไม่ได้เดินทางนานและทั้งเครื่องบินที่เห็นเมื่อสักครู่
ครับ
ครับ
ต่างชาติมาเที่ยวไทยที่หมอชิดเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะบขสเนี่ยก็หลายคนก็เดินทางเตรียมพร้อมเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
อืม
เพราะว่าก็บ่นว่าบอกว่าไม่ได้เดินทางมานานแล้ว
ครับ
มาตรการในการเดินทางรถทัวร์รถโดยสารเนี่ยเขาก็มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม